นะครับที่นี่ก็เป็นที่ที่แมลงเยอะมากนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับว่าแมลงเยอะขนาดไหนนะ อันนี้ก็เป็นตัวลิ้นตัวไรนะฮะที่มันเหมือนกับตัวยุงนะฮะ
สวัสดีครับ พบกับผมสุดเกียรติ Sapae Sapa Channel เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP แรกของปี 2564 นะครับ แล้วก็เป็น EP แรก ที่ผมจะพาทุกท่านมากางเต็นท์กันที่ ภาคอีสานนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านมากางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ ก็เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นอุทยานแห่งชาติที่ผมเลือกมาแล้วนะว่าสะดวกที่สุดณเวลานี้นะ เพราะว่าผมต้องกลับไปทำงานในเมืองด้วยนะครับ หลังจากปักดูสถานที่อื่นๆแล้วเนี่ย ระยะทางในการเดินทางค่อนข้างจะไกลนะครับ ก็เลยตกล่องปล่องชิ้นมากางที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองนี่แหละนะครับ สำหรับระยะทางในการเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ก็ประมาณ 50 กิโลเมตรนะ แล้วก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ นานมากนะครับ ก็สองข้างทางก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ใครที่ไม่ได้เตรียมอาหารเครื่องดื่มมานะครับ ก็สามารถที่จะซื้อจากหมู่บ้านแถวนี้มาได้เลยนะ เพราะว่า รู้สึกว่าอุทยานที่เนี่ยจะไม่มีร้านสวัสดิการไว้บริการนะครับ เพราะว่าผมไปถึงก็ค่ำละนะฮะ แล้วก็ช่วงเช้าที่ ผมออกมาเนี่ยก็ร้านสวัสดิการก็ไม่ได้มี อาหารขายนะฮะ สำหรับใครที่จะมาที่นี่ก็เตรียมเรื่องเสบียงมาให้พร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ หลังจากขับรถมาไม่นานนะครับ ก็ ก่อนจะถึงอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ ก็จะเจอกับจุดชมวิวจุดหนึ่งนะ ซึ่งจุดชมวิวจุดนี้นะครับ มีชื่อว่าผาสละโสดนะครับ สำหรับ ตำนานของผาสละโสดเนี่ยนะครับ ก็ มีผู้ชายชื่อว่าสลานะครับ แล้วก็ผู้หญิง ชื่อว่าสาวนะครับ ได้มาเจอกันที่นี่นะครับ แล้วก็ หลงรักซึ่งกันและกัน นะครับ จนวันหนึ่งทั้งคู่ก็ตกลงที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ แล้วก็ สัญญานะครับว่าจะซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะครับ จนสุดท้ายก็ได้แต่งงานกันนะครับ ก็ได้มาสลักชื่อไว้ที่ผาแห่งนี้นะครับว่าสลานะครับ แล้วก็มีรูปหัวใจแล้วก็มีคำว่าสาวนะครับ ก็พักหลังมาชาวบ้านแถวนี้นะครับ ก็เลย ตั้งชื่อผาแห่งนี้นะฮะว่าผาสลาสาวนะฮะ แต่ว่าหลังๆมาก็กร่อนเสียงไปเรื่อยนะครับ จนเพี้ยนมาเป็นคำว่า สละโสดนั่นเองนะครับ ก็ เป็นสถานที่ยอดฮิตนะที่ คู่รักหลายๆคู่นะมักจะมาถ่ายรูปกันที่นี่นะฮะ นะครับ ก็ใครที่ผ่านมาจุดนี้ก็อย่าลืมมาชมวิวตรงนี้นะ ช่วงเย็นๆนี่วิวสวยมากเลยนะครับ หลังจากเสร็จจากการชมวิวที่ ผาสละโสดแล้วนะครับ ก็ขับรถมาแค่ประมาณแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็มาเจอกับอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะ ที่นี่ก็เป็นลานกางเต็นท์ที่ อยู่ริมเขื่อนนะครับ ก็เป็นลานอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะ ส่วนตรงที่อยู่อีกฟากถนนเนี่ยนะครับ เป็นสถานที่เราต้องมาติดต่อที่จะมากางเต็นท์นะครับ ส่วนด้านที่ผมเดินมาตรงนี้นะครับ ก็เป็นฝั่งเดียวกับที่เรากางเต็นท์กัน นะครับ จะมีห้องน้ำไว้ให้บริการนะครับ ซึ่ง เจ้าหน้าที่ก็ บอกว่าถ้าเกิดว่ากลางคืนเนี่ยนะครับ ถ้าเดินไปที่ห้องน้ำของอุทยานไม่ทันไม่ไหวเนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้ ห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับ ก็มีทั้งห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะ เป็นชักโครกนะครับ แล้วก็ มีสายฉีดชำระนะฮะ มี โถปัสสาวะให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับจุดนี้นะ ก็ สำหรับใครที่เดินไกลไม่ไหวนะฮะ ก็สามารถที่จะใช้บริการที่นี่ได้นะครับ ประตูตรงนี้ก็ลังเลว่าจะเปิดดีไหมนะ <laughs> นะครับ ก็เปิดนะครับ ก็ นึกว่ามีคนอยู่ข้างในนะครับ ก็เลยไม่กล้าเปิดตั้งแต่แรกนะครับ ค่าใช้จ่ายในการกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็ ค่าเข้าชมนะครับ คนละ20 บาทนะครับ แล้วก็มีค่ารถยนต์ 30 บาทนะครับ แล้วก็มีค่ากางเต็นท์ ถ้านำเต็นท์มาเองเนี่ยอีก 30 บาทนะครับ รวมแล้ว 80 บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครที่ จะไปเยี่ยมชมที่ หินช้างสีต่อเนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้คูปองที่นี่ไป ยื่นที่นู่นได้เลยนะ ก็อย่างผมเนี่ยนะครับ เข้ามากางเต็นท์ที่นี่วันนี้ใช่ไหมฮะ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมก็สามารถที่จะไปชมที่หินช้างสีได้ โดยที่ไม่ต้องชำระเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สามารถใช้คูปองที่เนี่ยไปยื่นที่ด่านที่นู่นได้เลยนะครับ สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ สามารถที่จะขับรถลงไปได้นะครับ แต่ว่า หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องขับรถขึ้นมาจอดไว้ด้านบนที่เป็นลานจอด ที่ผมจอดรถไว้เมื่อกี้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้อนุญาตให้ผมจอดรถทิ้งไว้ข้างล่างทั้งคืนนะครับ แต่ยังไงซะนะครับ ก็ถือว่า ดีมากเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องยกของแล้วก็เดินไปอีกไกลนะครับ ผมก็ขับรถไปยัง ลานกางเต็นท์แล้วก็ยกของลงกางเต็นท์เสร็จ เอาของที่จะใช้ลงนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยขับรถกลับขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของ พี่น้องชาวเต็นท์กันนะฮะ ก็ที่นี่ถือว่ามี นักท่องเที่ยวที่สนใจกางเต็นท์เนี่ยมากพอสมควรนะ ตอนที่ผมมาถึงก็ประมาณ 6-7 เต็นท์แล้วล่ะนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ผมกางเต็นท์เสร็จแล้วก็ยังมี คนเข้ามากางเต็นท์อีกเยอะเลยนะครับ ก็ประมาณ 10 กว่าเต็นท์ได้นะครับ ที่นี่ถือว่าคนกางเยอะมาก ทำให้ผมคลายกังวลเรื่อง ความเหงาเรื่องความกลัวไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เลือกสถานที่ได้แล้วนะ ผมก็ลงมือกางเต็นท์เหมือนเคยนะ ผมเลือกที่จะกางหันข้างหน้าไปทางแม่น้ำนะ ไปทาง อ่างน้ำนะครับ ก็ จะได้เห็นบรรยากาศนะครับว่าท้องฟ้าเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเริ่มกางแล้วก็จะงงๆช้าๆหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้กางมาประมาณเกือบเดือนได้นะครับก็ อาจจะช้านิดนึงนะครับ เนี่ยครับก็ไม่ได้ตัดตรงนี้ออกนะเพราะว่าอยากจะเห็นว่าการกางเต็นท์คนเดียวมันก็ไม่ได้ลำบากมากนะครับ สำหรับอุปกรณ์อะไรที่ใช้ก็ลองดูกันนะฮะ ผมเลือกที่จะตอกสมอไว้ด้วยนะครับเผื่อว่ากลางคืนมีลมนะครับ หลังจากกางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับเอารถเข้ามาจอดข้างถนนตรงนี้นะครับตรงที่ป้อม เจ้าหน้าที่เขาอยู่เลยนะผมก็ เดินขึ้นไปที่ห้องน้ำนะครับเพื่อจะทำการอาบน้ำนะ ก็จะพยายามไม่ตัดตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะจะได้เห็นว่าผมใช้เวลานานแค่ไหนในการเดินขึ้นไปที่ห้องน้ำนะครับ ก็ถ้าบวกจากลานกางเต็นท์เดินมานะครับจนถึงห้องน้ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเดินประมาณ เกือบ100 เมตรได้นะครับแต่ว่าสำหรับ ห้องน้ำที่ใช้สุขาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ต้องเดินมาที่นี่ก็ได้นะครับใช้สำหรับ ห้องน้ำที่อยู่อีกฝั่งถนนได้นะไม่ต้องเดินมาที่นี่ก็ได้นะครับเจ้าหน้าที่ก็อนุโลมไว้ให้นะครับไม่ได้ บังคับว่าคุณต้องมาเข้าที่นี่ที่เดียวนะครับเขาไม่ได้ปิดนะฮะ ตรงนี้อาจจะดูมืดๆนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้เปิดไฟให้นะครับพี่เจ้าหน้าที่ก็เดินตามหลังผมมานะ ก็มาเปิดไฟให้ผมด้วยนะฮะก็ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะฮะจริงๆพี่แกบอกให้ผมว่าสวิตช์ไฟอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับเปิดได้เลยนะน้องอะไรเงี้ยก็ไม่ติดนะฮะผมก็ <laughs> เปิดเองได้นะครับพี่ขอบคุณพี่มากที่เดินขึ้นเขามาเปิดไฟให้ผมนะฮะ มันก็ ทำให้ผมได้จับสังเกตอีกอย่างนึงนะครับคนที่มากางเต็นท์พร้อมผมคืนนี้ต้องมีหลายๆคนที่ไม่อาบน้ำแน่เลยนะเพราะว่า ผมมาเนี่ยนะฮะเป็นคนเปิดไฟเนี่ยใช่ไหมฮะ หรือว่าเขาอาบกันตั้งแต่ก่อนมืดนะ <laughs> นะครับคิดในแง่ดีก็คิดว่าเขาอาบแล้วแล้วกันนะครับ สำหรับห้องน้ำที่นี่นะครับมีโถปัสสาวะอยู่ข้างหลังเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ ข้างในก็จะเป็นห้องน้ำกับห้องอาบน้ำเนี่ย รวมกันเรียบร้อยนะครับก็ มีทั้งนั่งยองแล้วก็ชักโครกนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะใครที่เจ็บเข่าเจ็บอะไรก็สามารถที่จะใช้ห้องน้ำที่เป็น โถนั่งได้นะครับไม่ต้องใช้นั่งยองก็ได้นะ
นะครับที่นี่ก็เป็นที่ที่แมลงเยอะมากนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับว่าแมลงเยอะขนาดไหนนะ อันนี้ก็เป็นตัวลิ้นตัวไรนะฮะที่มันเหมือนกับตัวยุงนะฮะ ดูครับ ธูปกันยุงผมเอาไม่อยู่นะ แล้วก็ไฟตอนนี้ผมต้องเอาไฟไลท์มาใช้นะแต่ทั้งที่ไม่อยากจะใช้เลยนะฮะ เพราะว่า ไฟธรรมดาตอนนี้ถ้าเกิด เป็นกลุ่มก้อนเยอะๆเนี่ยนะครับแมลงเนี่ยตึมมากเลยนะครับ ผมก็ต้องเอาแสงสว่างไปล่อแมลงให้ไปทางอื่นแล้วนะฮะ นะครับตอนนี้แสงไฟ ที่ควรจะมาส่องสว่างให้ผมนะฮะก็กลายเป็นว่าต้องมา เป็นจุดล่อแมลงนะผมคิดว่าดึกๆน่าจะดีขึ้นนะครับ นะก็หวังว่านะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงหัวค่ำนะครับช่วง1 ทุ่มนะครับ ก็มีพี่ๆหลายเต็นท์นะครับเห็นอยู่ลางๆตรงนู้นนะครับพี่ๆเมื่อกี้เขาให้ ยืมไฟแช็กนะ ด้วยความที่ทริปนี้เป็นทริป แรกของปีนะฮะก็ไม่ได้วางแผนอะไรมากนะ ก็เลยพลาดนะครับไม่ได้เช็คของให้เรียบร้อยนะ เป็น แมลงเยอะมากเลยครับถ้าเงียบๆเนี่ยได้ยินเสียงแมลง ตกลงมาที่พื้นดังปะแปะปะแปะเลยนะฮะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะแก้ไขยังไงนะฮะก็คงต้องรอเวลานะ
ตอนนี้ก็ ราวๆ 4 ทุ่มนะครับ หมาหอนนะ น่าจะหอนเป็นเวลาปกติเหมือนทุกที่นะครับไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะครับผมคืนนี้อากาศเย็นนะ น่าจะประมาณ 13 องศาได้นะครับ ก็วันนี้มีหลายเต็นท์นะครับหลายเต็นท์ก็ คุยกันเรื่อยๆนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับรู้สึกอุ่นใจนะ เจอกันตอนเช้านะครับ ตอนนี้คือเช้าแล้วนะครับเกือบ 8 โมงแล้วนะ ผมก็เพิ่งตื่นครับ ผมก็เก็บเต็นท์สายสุดแล้วนะ ก็เช้านี้นะครับ <coughs> ขึ้นมาอาบน้ำนะก็ขับรถขึ้นมาเลยนะครับ สบายๆนะไม่ได้หนาวจนสั่นไม่ได้มีไอออกปากนะที่นี่ เดี๋ยวไปเก็บเต็นท์กันครับผม จะให้ดูว่าอาบน้ำจริงๆนะฮะ <laughs> ประมาณ 8 โมงเช้านะครับเจ้าหน้าที่เริ่มทำงานกันแล้วนะครับ
หลังจากเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะครับก็อดใจไม่ไหวนะเห็นขยะเยอะมากเลยนะฮะก็เลย ช่วยเจ้าหน้าที่เขาเก็บนิดนึงนะฮะ นะครับใครที่มาเที่ยวแล้วก็รบกวนเก็บขยะของท่านกลับไปด้วยนะฮะ ขยะค่อนข้างเยอะนะครับที่นี่ ยังไงใครมาเที่ยวก็พยายามรักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ
นี่นะครับบริเวณร้านก็จะประมาณนี้นะฮะ มีชิงช้าด้วยนะ แล้วก็จะมี ที่ซักล้างนะที่ซักล้างผมก็เพิ่งเห็นตอนเช้านะครับ แล้วก็ มีจุดชาร์จด้วยนะ มีจุดชาร์จตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเอาไฟมาเสียบได้นะฟรีนะ ใครที่มีปลั๊กยาวๆก็มากันได้นะ โอ้มีเยอะพอสมควรเลยนะ แล้วก็นี่ที่ซักล้างนะครับ มีถังขยะตรงนี้นะ
จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวสถานที่กางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ ใครที่จะมาที่นี่ก็ระวังเรื่องแมลงนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ห้องน้ำโอเคนะครับ มีไฟให้ใช้นะครับ มีจุด ซักล้างให้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงในที่นี่นะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลโอเคมากนะครับที่นี่ นะครับ ก็ใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะฮะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ